ว้า สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่แบบของเบิกเลยนี่พี่
นำเข้า ประกันให้ปีหนึ่ง
อ๋อ
นะมันจะมีรูน้ำ
อืม
ถ้าเป็นของตัวถูกกว่านี้ตัวนี้จะไม่มีรูระบายน้ำ เนี่ยเห็นไหมของแท้มันจะมีรูระบายน้ำให้ดู ตรงนี้มันจะเป็นรูระบายน้ำนะ
อ๋อ
เอออันนี้ก็มีนะเห็นไหม
อ่า
ถ้าบางยี่ห้อจะไม่มี
ไอคลิปไว้ก็ได้ เชื่อม
เชื่อมไง
เหนื่อยดังดัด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  เหมือนไหมเหมือนไหม
ส่งไปให้แกดูไหม
เออ
แต่แกบอกอยู่ว่าน่าจะคอยเย็น เอาไปคิดอะไรนู่นเก็บไปล้างน้ำสาดดู
ไม่ว่าจะ โอ้นี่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 เพลงนี้แต่ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ดำดำนี่ นี่นะ นั่นแหละครับ เก่งจนาพอง กัดน้ำยาไปโอกเลย
เอานั้นล้างน้ำสาดเราจะได้ไม่ขม
คอยเย็นรั่ว
ถืออายุมาแล้ว รถคันนี้กี่ปีอ่ะอันนี้คอยเย็นเดิมด้วย
โอ้
เออแกนั่งเป็นข้าวขาวอ่ะ ล้างน้ำสาดอ่ะล้าง
พี่ได้เอามาไหม
เปลี่ยนของใหม่เลย
พี่เรา
มี
นี่ครับของใหม่ครับ ตู้เล็กนิดเดียว
ฮะ
ตู้เล็กนิดเดียว
เท่าเท่ารถเองเลย
เท่ากันไหม
เท่ากัน
แต่มันคนละแบบใช่ไหม
อืมคนละแบบเท่ากันกันไม่กล้า ไม่กล้าจะยาวกว่าประมาณ
รับประกันด้วยครับคันนี้
กันปีนึง ต้องตัว อะไรมันกัน
เมื่อกี้ช่างตั้มเกือบแล้ว เอาไปจุ่มน้ำดูไม่รั่วครับ
ไม่ไปจุ่มดูก่อนมันจะเอาเอากัดน้ำยาเหมือนเดิม ยังไงมันก็ต้องกัดแหละ
แต่ที่มันจะลงน้ำยาสิบตัว
เนี่ย
เอาไป
เดิน
ปึ๊บ
ลองดู
งานอยู่นั่นแหละสองรอบ ลำชิบหาย ไอ้เขาก็มาได้เงารถเลย
เดี๋ยวพี่ไปกิน
เยี่ยมไรก็เขามาได้เงารถหัวหน้าเขา หัวหน้าเขาใจมันปังจริง
ช่างตั้มสายรำ ดู คันนี้นี่โอ้โห
มานี่เดี๋ยวจะลิดโชว์ ลิดโชว์ เอฟ ซี เป็นนน
ผมอยากผมอยากล้างแบบเต็มระบบนะ
ไอ้ยา ล้างเต็มระบบเลย
ล้างหัวเก๋งเลย
ขับรถลงน้ำเหรอ
ขับลงน้ำเหรอ
โอ้ถ้าแบบนั้นก็โอ้ไม่ต้องล้างแล้ว
เอาล้างยันลูกสูบเลย
ระดับ
ล้างทั้งหมดเลย
ระดับฉายาเสียเสียนนร้อยเด็กแล้วทำได้แค่นี้
ระบายน้ำ
เอาแท้ป่ะลูกพี่ อะไรอ่ะ
ต้องดูตู้มันก่อนนะตู้มันแขวนอยู่ไหน
ต้องดูตู้ก่อนลูกพี่
น่าจะดูท่อน้ำทิ้งตันมั้ง ต้องเป่า เป็นเมือกแล้ว
อ๋อนี่เพลงอะไรมันนี่พี่
ฮีเตอร์
อ๋อ ฮีเตอร์
แอร์ร้อนแอร์ร้อน
ทำความสะอาดได้แค่นี้แหละมันมีปั๊มลม มันก็ยังดีกว่าเดิมอ่ะเมื่อกี้ดินแม่งเต็มเลย
สะอาดมาก เร็วพี่ เร็ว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  <laughs>
ไม่ได้พี่ มันจะขึ้นเป็นขาวๆแล้วปุ๊บ มันก็จะล้างทีนี้พอเรามาล้างรอบสองจะล้างไม่ออกแล้วทีนี้ มันจะขึ้นเคลือบเป็นขาวๆเลยแล้วมันก็จะแตกเร็ว มันอาจจะไม่เกี่ยวกันหรอกแต่เห็นมันเป็นขาวๆมันชอบแตกนะถ้าล้างไม่สะอาด เขาเรียกยางอะไรยางไอ้ บี บี เอส มันเชื่อมไม่ได้ ยิ่งเชื่อมยิ่งแตกมันคอนโซลรถไงนะ
พี่ว่าเอ้าอันนี้รถรถดำกับไมโครอันไหน อันไหนเก่ากว่า
อันไหน
อันไหนกี่ปีอ่ะ
อันไหนทำง่ายกว่าอย่างนี้ใช่
ไม่อันไหนแบบระยะ แบบตั้งแต่ออกมา แบบญี่ปุ่นนะ
ต้อง ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ
นี่มันประมาณกี่ปีแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามเจ้าไม่ไม่รู้จักไม่ค่อยรู้เรื่องรถแมคโคร
นั่นเลย ถึงสิบไหม ไม่ถึงล่องหรอก ถึงนี่
คนละสายอาชีพหนู
ถ้าถึง ถึงสิบปี แสดงว่าแผงนี้ทนจัดอ่ะ แต่ของผมมันสองพันสิบห้า ก็เก้าปี
อืม
ไม่อยู่แบบ
ครับทำความสะอาดเรียบร้อย
มาจังหวะนี้
รุ่นนี้ถอดคอมยากมากครับเขาบอก ต้องแบบ ถ้าถอดตูดออกมันจะง่ายนะครับเขาบอกนะ แต่ว่าถ้าถ้าลื้อแบบ ไม่ได้ถอดอะมันจะ ยากนะครับเพราะว่ามันแคบนะครับ ใครสนใจ สนใจจะทำเอ ทำเอทำระบบไฟ ทำเอทำระบบไฟ แล้วก็ติดฟิล์ม ทำเอทำระบบไฟติดฟิล์ม พวกระบบแบบ เอ่อเปลี่ยนเป้าอะไรปั๊มน้ำอะไรอย่างงี้ก็รับนะ ก็ใครสนใจก็ นี่ครับ จันเจาเอนะครับ นี่เบอร์โทร มีอะไรมีรับประกันทุกอย่างนะครับ ทักไปสอบถามได้นะครับล้างแอร์ก็มีรับประกันนะครับ ล้างแอร์นอกสถานที่ก็รับนะครับ แล้วก็ คือนอกสถานที่อ่ะอะไรที่มันทำได้รับหมดเลยนะนอกสถานที่ ระบบไฟอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ติดฟิล์ม เปลี่ยนอะไรปั๊มนงปั๊มน้ำอะไรรถผมก็นอกสถานที่ครับ พวกอะไรอะไรนะเพเตรก็มีนะ ถ้ารถใครแบบเตรไม่ดังอ่ะเพเตร พวกอะไรภายในเครื่องดีเรฟิลอะไรทุกอย่างมีหมดนะครับ ที่จันเจ้านะครับ ก็ น่าจะผมว่าน่าความคิดผมนะ น่าจะ โอ้มีหลายอย่างคือจบอะ ถ้าอันนี้ก็จบเลยนะครับพวกเรื่องแอร์กับเรื่องระบบไฟนะครับ ถ้าเรียกใช้พี่แกก็จบเลยนะ โอเคครับ ก็แผงรั่วครับ คันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแผงแล้วก็เติมน้ำยาก็เรียบร้อยครับโอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้